สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one ดอท เอเชีย ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันบ้าง ล่าสุดได้มีการปะทะกันอีกระหว่างทหารออนไลน์ กับกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA ในเมืองเลเก้ก่อรัฐกะเหรี่ยง ส่งผลให้ทหารออนไลน์ สิบสอง นายถูกสังหาร พร้อมทหารยศร้อยเอกถูกจับเป็น ในขณะเดียวกันมีรายงานว่าทหารออนไลน์ได้ใช้เครื่องบินขับไล่ และเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธโจมตีทำให้หมู่บ้านบางส่วนในเมืองเลเก้ก่อได้รับความเสียหาย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวดิอิรวดีรายงานว่าทหารออนไลน์เสียชีวิต สิบสอง นาย และร้อยเอกทินลินข่ายจากกองพล สี่สิบสี่ ของรัฐบาลทหารเมียนมาถูกจับกุมจากการต่อสู้กับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลังพันธมิตรในเมืองเลเก้ก่อรัฐกะเหรี่ยง ใกล้ชายแดนไทยเมื่อตอนบ่ายวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลังพันธมิตรสามารถยึดอาวุธได้จำนวนมาก ในวันเดียวกันนี้สำนักข่าว เค ไอ ซี ของกะเหรี่ยงรายงานว่า เครื่องบินขับไล่สามลำและเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธหนึ่งลำของทหารออนไลน์ได้โจมตีกะเหรี่ยง KNLA สามครั้งติดต่อกัน ซึ่งการโจมตีทางอากาศทำให้บ้านเรือนในบางส่วนของเมืองเลเก้ก่อได้รับความเสียหาย พร้อมระบุว่ากองกำลังพันธมิตรกะเหรี่ยง KNLA เสียชีวิตสองนายและได้รับบาดเจ็บห้าราย ส่วนฝ่ายทหารออนไลน์เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบ ราย และการสู้รบยังคงดำเนินต่อไป ครับทหารออนไลน์กำลังโหมโจมตีกองกำลังกะเหรี่ยงอย่างต่อเนื่อง แต่ยังเผด็จศึกไม่ได้ และมีการสูญเสียอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กะเหรี่ยงเองก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดเช่นกัน ซึ่งเป็นเช่นนี้มาตลอดกว่า เจ็ดสิบ ปี และหากไม่มีตัวแปรใหม่ๆ คาดว่าภาวะสงครามก็คงจะเป็นเช่นนี้ต่อไป และหมายความว่าประเทศไทยเองก็ต้องรับผลกระทบเช่นนี้ต่อไปเช่นเดียวกันครับ